พร้อมชัวร์เพื่อลูก โดยกรุงเทพประกันชีวิต
ก่อนมีลูกดิฉันเน้นการทำงานให้มีรายได้มากๆ และใช้เงินเพื่อตัวเอง เพราะไม่ต้องห่วงใคร วันนี้เมื่อมีลูกดิฉันคิดถึงหลักประกันชีวิตที่มั่นคงเพื่ออนาคตของลูก โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา อะไรๆก็ไม่แน่นอน ถ้าเราเป็นอะไรไปใครจะดูแลให้ลูกได้เรียน ดิฉันจึงต้องเตรียมพร้อมสะสมเงินพร้อมๆกับการคุ้มครอง ให้มั่นใจเรื่องค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนของลูก ให้เขาสามารถเลือกเรียนในสิ่งที่เขาต้องการจนจบปริญญาได้ และนี่คือสิ่งที่ดิฉันทำให้กับลูกของดิฉันได้
การเตรียมพร้อมเรื่องการออมเพื่อการศึกษาของลูกน้อย เป็นหลักประกันที่ทำให้เชื่อมั่นได้ว่า อนาคตของลูกน้อยที่คุณรักจะมั่นคง เพราะได้รับการศึกษาจนจบปริญญาอย่างที่ได้วางแผนเอาไว้ เตรียมให้พร้อมนะคะ